สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้เรามาร่วมทำบุญกันนะคะทำบุญโลงศพ ร่วมกัน ที่วัดเทพลีลาซอยรามคำแหง 39 ค่ะ ทำบุญโลงศพก็จะมีกระดาษเขาจะให้เขียนกระดาษแล้วก็มาแปะที่โลงศพอย่างนี้นะคะ หรือบางคนก็ บริจาคไปเลยโดยที่ไม่ต้องเขียนก็ได้ค่ะ วันนี้เราก็มาทำบุญ วัดนี้ชอบมาค่ะเพราะว่าทำบุญแล้วมันจะเห็นผลทันตาเลย ทำบุญก็จะได้บุญค่ะ ตามลูกระฆังอย่างเงี้ยก็จะมีแบบติด บริจาคได้นะคะ เข้ามาในวัดนี้จะมีบริจาคทุกสิ่งทุกอย่างใครจะบริจาค ในด้านอะไรก็ได้ค่ะ บริจาคกฐินบริจาคหนี้สงฆ์บริจาคค่าน้ำค่าไฟ ทำบุญได้หมดทุกอย่าง แล้วก็ทำบุญลงศพอันนี้ก็ทำบุญโชคลาภใช่ไหม ทำบุญโชคลาภ แล้วก็มีพี่คนนี้ <laughs> พี่คนนี้ก็มานั่งอยู่ตรงนี้ค่ะ เป็น ทำบุญลงศพเหมือนกันตรงนี้ค่ะ นี่ไงร่วมบริจาคลงศพแก่ผู้ยากไร้ ดูสิได้เท่าไหร่แล้ว โอ้เยอะนะจ๊ะมีแบงค์สีแดงมีแบงค์สีเขียวเยอะอยู่ มีตู้บริจาคหลายอย่าง ที่เห็นสีแดงๆนี่เห็นไหมดูสีแดงๆนี่ก็โลงศพเหมือนกันค่ะ อันนี้คือเป็นโลงจำปาเคยได้ยินไหมเด็กรุ่นใหม่น่าจะไม่เคยได้ยินเท่าไหร่โลงจำปาคือเป็นแบบนี้ แต่นี้จะเป็นไซส์เล็กนะคะ อันนี้จะเป็นไซส์เด็กๆสาเหตุที่เรียกว่าโลงจำปานี่ก็อาจจะแบบว่า ปลายมันบานๆเหมือนดอกจำปาที่มันบานแล้วมันจะงงออกมั้ง คิดเอาเองนะอันนี้คือไม่แน่ใจนะ เดาสุ่มไปอย่างนั้นเอง เห็นไหมปลายมันบานๆ ทุกอย่างที่เราเดินผ่านไปนี้เขาจะมีบริจาคให้บริจาควันเกิดบริจาคอันนู้นอันนี้บริจาคให้ สามเณรอะไรอย่างเงี้ยเป็นการศึกษาอะไรเงี้ย นี่ก็มานั่งสมาธิถือบาตรอยู่นี่อันนี้คือนั่งสมาธินะ แต่อันนี้หลับแล้ว บาตรเบิดหายหมดแล้วเนี่ย สาธุขออภัย ไม่ได้ล้อเล่นนะที่หลับนี่ไม่ใช่สามเณรนะจ๊ะที่หลับนี่คือเด็กค่ะแต่ส่วนสามเณรยังไม่หลับ นี่ทำบุญวันเกิด ยกกำลังนี่ก็คือ17 บาท ยกกำลัง19 บาทอะไรอย่างนี้นะ เดี๋ยวเราจะพาไปทำบุญเสร็จแล้วเราก็จะไปกรวดน้ำ ในห้องที่พระเขาสวดมนต์แล้วก็กรวดน้ำค่ะเขาก็จะ ไอ้นี่ให้ สวดให้เราก็จะเดินลัดมาช่องนี้เลย เดินลัดมาช่องข้างหลังนี่เลย มันจะมีช่องทางเดินมา เดินลัดไปเรื่อยๆเขาก็จะตกแต่งสวยงามอยู่ค่ะ สวยงามแล้วก็กว้างตอนปีใหม่สวดมนต์ข้ามปีนะก็จะมาตรงเนี้ยค่ะมันใกล้บ้านสาดเลยนะจ๊ะ วัดเทพลีลาพระอารามหลวง ซอยรามคำแหง39ถนนรามคำแหง39อันนี้เป็นเมนก็สวยอยู่นะแต่ไม่ชอบไป เขามีโรงทานด้วยนะคะช่วงนี้ โรงทานวัดเทพลีลา พอเราฟังพระเสร็จแล้วทำสังฆทาน ถวายสังฆทานเสร็จแล้วก็จะไปรอคิว เพื่อที่จะถวายสังฆทานค่ะ ถวายสังฆทานแล้วเราก็พระก็จะยะถาให้เราก็จะมากรวดน้ำกัน กรวดน้ำเสร็จเราก็เอาไปด้านนอกค่ะอันนี้เสร็จแล้วเราก็เดินออกนี่เห็นไหมเมน สวยใครอยากอยู่บ้างใครอยากไป ยกมือ เราก็เดินออกมาตอนนี้ก็ ทำบุญเสร็จแล้วกรวดน้ำเสร็จแล้ว แล้วเราก็มา ตรงนี้ก็จะมีบริจาคเหมือนกัน บริจาค ถ่ายชีวิตโคกระบืออะไรพวกนี้มีเยอะเดินไปตรงไหนก็จะมีแบบที่ให้ทำบุญได้ตลอดเลยค่ะ ใครอยากทำบุญอะไรก็ได้เดี๋ยวเขาก็เอาไปทำบุญต่อให้ มีควาย กระบือ แล้วเราก็ เสร็จแล้ววันนี้อุ้ยไอติมก็มาเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะคะไปจัดการไอติมก่อนค่ะสวัสดีค่ะ